เทวดาแต่ละสถานที่ชอบฟังสูตรต่างกัน พระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโม องค์ท่านเล่าเรื่องสวดมนต์ไหว้พระให้ฟังว่า เวลาสวดมนต์ไหว้พระจะสวดออกเสียงหรือไม่ออกเสียงก็ตาม พวกเทพเจ้าเหล่าเทวดามีหูทิพตาทิพย์ เขาจะได้ยินเสียงที่เราสวดมนต์ไหว้พระ เมื่อเขาได้ยินเสียงแล้ว จะเกิดความปีติยินดีกับเราด้วย เขาจะอนุโมทนาบุญกับเรา ถ้าจิตเราสงบ ขณะที่เทวดาเขาอนุโมทนา เราจะได้ยินเสียงของเขา เสียงที่เทพเจ้าเทวดาเปล่งอนุโมทนาออกมา จะดังปานกับว่า ฟ้าถล่มทลายลงมาทับแผ่นดิน องค์ท่านยกเรื่องขึ้นมาเล่าให้พระลูกเณรหลานฟังว่า ตอนจำพรรษาอยู่ที่บ้านปางไม้แดง ดอยยางแดง เมืองผาอ่าง ประเทศพม่า วัดนี้มีศาลาหลังเดียว และเป็นศาลาที่มีต้นเดียว ท่านให้โยมกั้นห้องออกเป็นสองห้อง ห้องหนึ่งท่านเอาไว้พัก อีกห้องหนึ่งท่านเอาไว้ใช้เวลานั่งภาวนา ตรงกลางศาลามีแท่นบูชาพระพุทธรูปสูงประมาณ1ศอกที่แกะสลักจากไม้สัก ท่านอาศัยสวดมนต์ไหว้พระอยู่หน้าพระประธานองค์นี้ทุกวัน องค์ท่านหลวงปู่ชอบ กล่าวว่า คืนนั้นเรากำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ดีๆ กำลังสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พอสวดถึงท่อนจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวา ช่วงกำลังไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆอยู่นั้น ปรากฏมีเสียงดังสะท้านไปทั่ว เสียงดังกระหึ่มลงมาจากฟ้า ดังจนทำให้ศาลาที่เรานั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่นั้นสั่นไหวขึ้นมาทันที ศาลาลั่นเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตโยกไหวไปมาเหมือนกับแผ่นดินไหว เราจึงหยุดสวดมนต์ไหว้พระ นั่งฟังว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ นั่งรำพึงในใจว่าโธ่โธ่เกิดเอียงขึ้นหนอ เสียงสนั่นหวั่นไหวปานนี้ศาลามันจะพังบ่พังหรือ เรารีบดับไฟเทียนหน้าพระประธาน เพื่อจะนั่งฟังเสียงกระหึ่มอย่างนี้อย่างเดียว พอนั่งตั้งใจฟังเสียงดังนี่มันเงียบหายไปเฉยเลย พอไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เราจึงสวดมนต์ต่อไป พอสวดมนต์ถึงท่อนไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆอีกนั่นละ เสียงดังกระหึ่มขึ้นมาอีกรอบ จนเราพูดออกปากว่า ห่วย เกิดอะไรขึ้นมาอีกล่ะทีนี้ พอว่าจังสั้นละ หมายถึง พอว่าอย่างนั้นล่ะ ขนหัวขนแขนลุกขึ้นมาเอามือลูบไว้ก็ไม่อยู่ ห่วยห่วย แผ่นดินมันไหวหรือ เรานั่งฟังเสียงที่นั่นอยู่นานก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกเลย จึงสวดมนต์ต่อไปจนจบครบสูตร ระหว่างสวดมนต์ต่อนั้นก็ไม่ปรากฏมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมารบกวนอีก สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับเข้าไปที่ห้องนั่งภาวนา ตอนที่ภาวนานี่แหละ ถึงได้รู้ว่าเสียงที่ดังกระหึ่มยังกับว่าฟ้าจะถล่มลงมาทับแผ่นดินนั่นก็คือ เสียงอนุโมทนาสาธุการของเทพเจ้าเหล่าเทวดา พวกเขาได้ยินเสียงเราสวดมนต์ไหว้พระ เขาเกิดปิติยินดี จึงพากันอนุโมทนาสาธุการขึ้นมา เสียงอนุโมทนาสาธุการของพวกเทพเจ้าเหล่าเทวดานั้น มีอานุภาพมาก ทำให้แผ่นดินตรงที่เราอยู่นั้นเกิดสั่นไหวขึ้นมา เทวดาเขามาแสดงปาฏิหาริย์ให้เรารับรู้ เทวดาในแต่ละสถานที่ที่เราได้ไปสัมผัสมานั้น เขาจะชอบบทสวดมนต์แตกต่างกันไปบ้าง บางสถานที่เขาชอบบทธรรมจักร บางสถานที่เขาชอบบทกรณียเมตตสูตร บางสถานที่เขาชอบบทมาติกาสูตร บางสถานที่เขาชอบบทเมตตานิสังสสูตร พอสวดบทที่พวกเขาชื่นชอบแล้ว เขาจะพากันอนุโมทนาสาธุจนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว พวกเทวดาเขาพากันออนชอนสะออนหลาย หมายถึงพวกเทวดาพากันชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง เวลาที่สวดมนต์ไหว้พระอย่าพากันเห็นเป็นของเล่นสนุกคะนองปาก ทำพระพุทธเจ้าเป็นของสูงค่าควรแก่การเคารพเทิดทูน หากเห็นเป็นของเล่น จะเป็นบาปกรรมกับบุคคลนั้น นักปราชญ์ท่านจะตำหนิ เทวดาจะพากันตำหนิ เวลาไหว้พระสวดมนต์ ให้พากันตั้งใจจริงจัง ให้มีสมาธิจดจ่อลงไปในบทสูตรนั้นๆ มันถึงจะเกิดอานิสงส์กับบุคคลนั้น การสวดมนต์ไหว้พระคือการทำสมาธิไปในตัว บางทีข้อธรรมต่างๆ จะผุดขึ้นมาในขณะที่สวดมนต์อยู่ก็มี พวกเทพเจ้าเทวดาเขาเคยเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรามาก่อน ตอนเป็นคนเขามีจิตใจฝักใฝ่ในบุญกุศล พอตายทำลายขันธ์จากโลกนี้ไปแล้วจึงได้ไปจุติอยู่สวรรค์ชั้นต่างๆ สูงบ้าง ต่ำบ้าง ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ตนเองสั่งสมมาตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ ถึงพวกเขาจะเป็นเทวดา แต่จิตเขายังฝังไว้ในบุญกุศล พอได้ยินได้เห็นผู้ใดทำคุณงามความดี เขาจะพากันมาอนุโมทนาบุญกับผู้นั้น หากเรามีจิตเป็นสมาธิ ก็จะเห็นพวกเขามาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา อย่างหยาบที่สุดคือ มีอาการขนลุกขนพองสยองเกล้าเป็นต้น แต่ละวัน องค์ท่านหลวงปู่ชอบจะออกมาจงกรมดูพระเณรลูกหลานสวดมนต์ไหว้พระ เป็นการให้กำลังใจลูกหลานพระเณรไปในตัว หลังจากไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว พระเณรลูกหลานก็จะพากันกราบเรียนถามองค์ท่านตามแต่ผู้ใดมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากจะทราบเรื่องราวภายนอกภายในเรื่องใด องค์ท่านจะแสดงออกมาให้ฟังทั้งหมด ส่วนมาก พระเณรลูกหลานมักจะถามองค์ท่านหลังจากเลิกสวดมนต์ไหว้พระ หลวงปู่ครับ วันนี้มีเทวดามาร่วมสวดมนต์ไหว้พระกับพวกเราไหม หลวงปู่ท่านจะบอกว่า มีมาทุกวัน วันไหนมีเทวดามาจำนวนเท่าไหร่ องค์ท่านจะบอกจำนวนให้ทราบ หรือท่านจะบอกว่า เทวดาเขาชมพระองค์นั้น เณรองค์นี้สวดมนต์ม่วนหลาย หมายถึงเสียงสวดมนต์ไพเราะมาก เสียงสวดมนต์ของท่านองค์นี้ดังกังวานไกล เทวดาได้ยินเสียงสวดมนต์ของท่านองค์นี้แล้ว พวกเขามีความยินดี จึงพากันมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย พระลูกเณรหลาน เมื่อได้ยินองค์ท่านหลวงปู่ชอบพูดให้ฟัง ต่างปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง พอถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ในแต่ละวัน พระเณรเถรชีวัดป่าโคกมน จะพากันตั้งใจท่องมนต์สาธยายธรรมกันอย่างเต็มที่ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดแอบโดดร่ม หรือทำท่าอิดออดในเวลาไหว้พระสวดมนต์ เมื่อมีองค์ท่านหลวงปู่ชอบรับรองเรื่องราวให้เช่นนี้แล้ว ความฮึกเหิมในการท่องมนต์สาธยายธรรมของพระเณรเถรชี จึงดังกึกก้องทั่วศาลาปฏิบัติธรรมของวัดป่าโคกมน ต่างท่านต่างท่องบนต์สาธยายธรรมกันอย่างรื่นเริง